สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้อยากจะกล่าวในฮีบรูบทที่ 13 นะครับข้อ 5 ข้อ 6 ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าความมั่นคงในชีวิตนะครับพระคัมภีร์บันทึกบอกว่าท่านอย่าเป็นคนเห็นแก่เงินจงพอใจในสิ่งที่ท่านมีอยู่เพราะว่าพระองค์ได้ตรัสไว้ว่าเราจะไม่ละท่านหรือทอดทิ้งท่านเลย เหตุฉะนั้นเราทั้งหลายอาจจะกล่าวด้วยใจเชื่อมั่นว่าองค์พระเจ้าทรงเป็นผู้ช่วยของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะไม่กลัวมนุษย์ทำอะไรแก่ข้าพเจ้าได้เล่า ในโลกที่เต็มไปด้วยความกังวลเรื่องเงินการทำมาหากินความมั่นคงในอนาคตหลายคนทำงานหนักแต่ยังรู้สึกไม่มั่นคงตลกไหมฮะทำงานหนักแต่ไม่รู้สึกมั่นคงขณะที่บางคนมีเงินมากมายก็ยังรู้สึกไม่มั่นคง บางคนบอกว่ามีสัก 2-3 ล้านก็รู้สึกมั่นคงแล้วแต่จริงๆแล้วพอมี 2-3 ล้านก็ยังรู้สึกไม่มั่นคงพอมี 10 ล้านก็ยังไม่มั่นคงมี100 ล้านก็ยังไม่มั่นคงไม่รู้เท่าไหร่จึงจะมั่นคงนะครับบางคนจึงให้ค่ากับเงินมากจนลืม สิ่งสำคัญนะครับสองอย่างด้วยกันพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าจะทรงเลี้ยงดูเรา พระคัมภีร์บอกว่าอย่าเป็นคนเห็นแก่เงินอย่ายึดเอาเงินเป็นความหวังความสุขเป้าหมายสูงสุดอย่าให้เงินเป็นนายเพราะว่าความโลภนะฮะมันเป็นการทำให้หลายคนห่างไกลจากความเชื่อและตรอมตมด้วยความทุกข์เราต้องพอใจกับสิ่งที่พระเจ้าให้เราต้องทบทวนตัวเองเสมอว่าวันนี้เมื่อพระเจ้าให้กับเราเราทำเต็มที่หรือยังถ้าทำเต็มที่แล้วพอใจกับสิ่งที่พระเจ้าให้ ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นครับไม่ต้องไปเปรียบเทียบนะเพราะว่าจริงๆคนเราอยู่ในโลกนี้ได้ไม่ใช่เพราะของฟุ่มเฟือยที่อยู่รอบข้างเรา เราเดินไปข้างหน้านะครับเพราะพระเจ้าเลี้ยงดูเราขณะเดียวกัน เลียนแบบพระเจ้าโดยการแบ่งปันให้กับคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าจากเงินของเรา พระเจ้าไม่ใช่ผู้จ้างนะครับแต่พระเจ้าคือผู้เลี้ยง พระเจ้าไม่ใช่คนที่เราจะต้องเอาอะไรไปให้ซึ่งจะดูแลเรา แต่ว่าพระเจ้ารักเราเกินที่เราจะเข้าใจได้พระองค์ทรงสัญญาว่าเมื่อเราเป็นลูกของพระองค์พระองค์จะเลี้ยงดูเรา ฝึกขอบคุณพระเจ้าในทุกๆกรณีที่เกิดขึ้นไม่ว่าเราจะมีขนาดไหนเรียนรู้จากการฝึกขอบคุณพระเจ้าประการที่2ครับเพราะพระองค์ทรงปกป้องเราในสดุดีบทที่118ข้อ6ก็ได้กล่าวแบบเดียวกันว่าข้าพเจ้าจะไม่กลัวมนุษย์ทำอะไรแก่ข้าพเจ้า เพราะพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยพระองค์จะทรงปกป้องค้ำจุนช่วยเหลือเราในยามที่เราต้องการ ไม่ว่าในเวลามีความสุขหรือมีความทุกข์พระองค์ก็ประทับอยู่ด้วย เมื่อเรารู้ว่าพระองค์ทรงอยู่เคียงข้างความกลัวเงินอนาคตทุกอย่างเนี่ยนะครับมันกำลังลดลงไปเรื่อยๆความกลัวเพิ่มขึ้น เงินลดลงอนาคตลำบากมากขึ้น แต่ว่ายังไงก็ตามพระเจ้าก็สัญญาว่าพระองค์จะทรงปกป้องเราเมื่อเรายิ่งมีอายุมากขึ้นบทบาทของเราก็จะลดลงไปเรื่อยๆในสังคมแต่ว่าสำหรับพระเจ้าเราก็ยังเป็นที่รักของพระองค์อยู่เสมอพระองค์ยังทรงรักเราเสมอ ความกลัวมักจะเกิดขึ้นคิดว่าเราอยู่ตามลำพังแต่เราไม่ต้องกลัวครับแม้ว่าเราจะอยู่ตามลำพัง พระเจ้าก็จะเป็นผู้ดูแลเราเหมือนกัน เลิกให้ความวิตกครองในจิตใจของเรา หันเอาใจใส่มาใส่ในความไว้วางใจพระเจ้า ไม่ต้องไปกลัวเมื่อคนอื่นนั้นวิพากษ์วิจารณ์ถ้าเราดำเนินชีวิตถูกต้องต่อพระเจ้าเพราะพระเจ้าคือความมั่นคงของเรา ความมั่นคงที่แท้จริงไม่ได้เกิดขึ้นจากเรามีอะไรแต่พระเจ้า ทรงสัญญา และเราวางใจในพระสัญญาของพระเจ้านั่นคือความมั่นคงที่แท้จริงอธิษฐานด้วยกันครับขอบคุณพระเจ้า พระองค์ทรงสัญญาว่าพระองค์จะทรงเลี้ยงดูข้าพงหลายพระองค์จะทรงปกป้องข้าพงหลายขอให้ข้าพหลายอยู่ในพระทัยของพระองค์ในพระหัตถ์ของพระองค์อยู่ในวิถีของพระองค์เพื่อข้าพหลาย จะตระหนักเสมอว่าพระองค์เลี้ยงดูและปกป้องข้าพงหลายและนั่นคือความมั่นคงที่แท้จริงอธิษฐานด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเจริญพรครับ